สวัสดีครับสำหรับตัวอย่างถัดมานะครับ ผมจะลองคว้านรูด้านในนะครับ โดยใช้ฟังก์ชัน milling นะครับ เพื่อให้เห็นภาพนะ ผมลองกลับสวิตช์นะครับ ตัว isometric นะครับในลักษณะนี้เหมือนเป็นการ milling งานนะครับ ผมก็ไปที่ในส่วนของ 2.5D milling นะครับ เลือก pocket operation นะครับ ในส่วนของตัว geometry นะครับ ผมก็ new geometry ได้เลยนะครับ ผมลองคว้านนะครับตำแหน่ง วงนอกก่อนนะครับ กดโอเคนะครับ ในส่วนของตัว tool นะผมก็ไปหลังจากที่ผม Copy มาแล้วนะครับ ผมลองเปลี่ยน diameter สักเป็น 10 มิลนะครับ ผมลองโชว์ดูนะครับงั้นผมใช้ tool diameter 10 มิล n มิลนะครับ select นะครับจากนั้นในส่วนของตัว level นะครับ ผมลองเช็ค upper level เป็นด้านนี้นะครับ แล้วก็ตัว pocket depth ผมบอกว่าผมขุดมาที่นี่นะครับ step down ผมได้แค่3มิลแล้วกันนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ อื่นๆผมไม่ต้องกำหนดโอเค ผมกำหนดในส่วนของตัว helix เข้าแล้วกันนะครับ ผมใช้ค่า default นะครับ save calculate simulate นะครับ ผม simulate ในส่วนของตัว tool path นะครับ แล้วได้ลักษณะนี้นะครับถ้าผมใช้ solid verify นะครับ ถ้ามองตอนนี้เหมือนจะเป็นลักษณะของการ milling ใช่ไหมครับ ผมลองไปที่ machine simulation นะครับ ตัว machine simulation ก็จะอัปเดตนะครับ operation ล่าสุดนะครับ โอเคนะครับในการเดิน ลักษณะนี้นะครับ ผมก็ลองซิมดูนะครับ โอเค ซิมช้าเร็วนะครับ ลักษณะนี้ผมก็ได้การขุดนะครับ pocket นะครับ operation นะครับ ลักษณะนี้ โอเค ผมก็ได้ชิ้นงานนะครับ ผมก็ได้ operation ที่เป็นลักษณะของตัวงาน milling นะครับ จากนั้น นะครับ ผมลองขุด pocket นะครับ อีกอันนึงนะครับ ไปที่ pocket ผม new นะครับ ผมต้องการ pocket ด้านในนะครับ กดโอเคนะครับ ผมไปที่ tool นะครับ select tool นะครับ ผมสามารถเลือก tool ผมปิดตัวนี้ไป ผมเลือก tool เดิมนะครับ tool ที่เป็น tool milling นะครับ tool นี้นะครับ จากนั้นผมไปที่ level นะครับ ผมสามารถบอก upper level เป็น face นี้นะครับ แล้วก็ตัว pocket depth นะครับ เป็นผิวล่างสุดนะครับ ผมสามารถใส่ delta สัก 1 มิลนะครับ นี้สัก 1.5 นะครับ รูปแบบการเดินผมใช้ default ให้หมดนะครับ save calculate นะครับ โอเค ผมก็ได้ tool path นะครับ ผม solid verify ดู ผมได้ความลึกนะครับ ผม machine sim ดูนะครับ โอเค ผมซูมไปดูด้านในนิดนึงนะครับ ในการ machine นะครับ โอเค ผมได้ tool path machine แล้ว โอเคนะครับ ในตัวอย่างในส่วนนี้ก็ในส่วนของตัว pocket operation